ถือศิลอดตามแบบชาวยิวไปก่อนเพราะว่าท่านก็ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า และโมเสสเนี่ยนะครับก็เป็นศาสดาหรือเป็นนบีคนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อโมเสสปฏิบัติอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีงามท่านนบีก็สั่งให้บรรดามุสลิมเนี่ยปฏิบัติตามแบบของชาวยิวไปก่อน นี่คือที่มาของการถือศิลอดนะครับแต่ว่าท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยนะครับได้ ปฏิรูปแล้วก็กำหนดวิธีการถือศิลอดทั้งรูปแบบภายนอกแล้วก็เจตนาภายในเอาไว้ท่านบอกเอาไว้ว่าการจะถือศิลอดเนี่ยหนึ่ง ต้องเจตนาเพื่อพระเจ้าเท่านั้น จะมีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงไม่ได้ นะครับจะมีเจตนาประชดประชันนะครับ ลองดูซิว่าจะแกล้งอดอาหาร เพื่อที่จะประชดสามีอันนี้ไม่ได้ เพราะเจตนาผิดเพี้ยนไปละไม่ได้ทำเพื่อพระเจ้าทำเพื่อประชดประชันประท้วงสามี หรืออดอาหารนะครับเพื่อประท้วงรัฐบาล อย่างเช่นพวก ไอ อาร์ เอ ทำไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการถือศีลอดเพื่อพระคุณเจ้าจึงไม่ได้เป็นการปฏิบัติศาสนกิจแน่นอนครับเมื่อไม่ได้ทำเพื่อพระคุณเจ้านี่การตอบแทนจากพระคุณเจ้าก็ไม่มีให้ นะครับอาจจะได้ชัยชนะทั้งโลกนี้รัฐบาลยอมนะครับเพราะว่ากลัวผู้อดอาหารจะเสียชีวิตอาจจะยอมลาออกหรือยอมตามเงื่อนไขอะไรบางอย่างแต่ว่าภาคผลที่ได้รับจากพระคุณเจ้าซึ่งมากมายกว่าเนี่ย นะครับไม่มี และผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับที่เป็นคนจะต้องปฏิบัติผู้ศรัทธาที่เป็นผู้ใหญ่ คือเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ มุสลิมทั้งชายและหญิงทุกคนต้องปฏิบัติเป็นหน้าที่ วัยผู้ใหญ่ในศาสนาอิสลามเนี่ยสำหรับผู้ชายเริ่มตั้งแต่ เด็กผู้ชายเริ่มมีอาการฝันเปียก ประมาณสัก สิบสาม หรือสิบสองประมาณนั้น ก็จะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วเพราะเดี๋ยวนี้เด็กมันแก่แดดเร็ว มันเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เร็ว ผู้หญิงนะครับก็เริ่มตั้งแต่มีประจำเดือน ต้องถือศีลอดละ อย่าคิดว่าเด็กวัยนี้ถือศีลอดไม่ได้นะครับ หลานของผมเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบถือศีลอดเต็มวันมาละ และทำด้วยความเต็มใจด้วย นะครับ การถือศีลอดในอิสลามเนี่ยจะถือเฉพาะกลางวันเท่านั้นกลางคืนนั้นใช้ชีวิตได้ตามปกติอันนี้ผมบอกไว้ไงฮะว่า โมเสสถือศีลอดทั้งกลางวันกลางคืน นะครับวันนั้นก็ทนหิวไม่ไหวแล้ว แล้วเสร็จแล้วเมื่ออยู่บ้านนะอยู่กับเมียอีก นะครับเมียยังสาวอยู่ใส่น้ำหอมนอนกลางคืนโอ้โหจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ ไม่ถือดีกว่า เห็นไหมฮะเพราะนั้นการถือศีลอดมันก็เป็นอุปสรรคในชีวิต เพราะฉะนั้นท่านนบีก็มาปฏิรูปว่าการถือศีลอดนี่จะต้องไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตตามธรรมชาติก็จึงให้ถือแต่กลางวัน พอดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วก็เข้า สู่ชีวิตปกติเหมือนเดิม นะครับจะกินจะดื่มหรือจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับตามปกติ และก็การถือศิลอดนี่ไม่ใช่การทรมานตน นะครับต้องแต่งตัวตามปกติในเวลาถือศิลอด ที่ได้กำหนดที่นี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้นะครับ ชาวคริสเตียนเนี่ย เวลาเขาถือศิลอด เขาจะแสดงให้คนอื่นได้เห็นว่าโอ้เขาเป็นผู้ที่ เคร่งศาสนาเขาเป็นผู้ที่อุทิศตนให้กับพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนถือศิลอดเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อกระสอบเก่าๆนะครับทำผมเผ้าให้ยุ่งเหยิงเอาขี้เถ้าเอาฝุ่นนะครับมาโรยใส่เสื้อผ้าใส่ผมให้ดูว่าตัวเองเนี่ยสละทุกสิ่งทุกอย่าง อดอาหารอดน้ำนะครับสละความสวยงามสละชีวิตความเป็นสุขสละทุกอย่าง แต่ท่านนบีบอกว่าการถือศีลอดไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นไม่ได้เป็นเจตนาเพื่อที่จะทรมานตนหรือเป็นการแสดงออกถึงความทุกข์โศก เพราะนั้น ในช่วงเวลากลางวัน มุสลิมที่ถือศีลอดก็จะต้องแต่งตัวตามปกติ ไปเรียนหนังสือไปทำงานหรือจะไปไหนก็แล้วแต่ ดำเนินชีวิตตามปกติ เพราะการถือศีลอดนี่ ไม่ได้เป็นการทรมานตน ไม่ได้เป็นการทรมานตนแต่ประการใด นะครับไม่ได้เป็นการแสดงถึงความ เศร้าโศก นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีข้อยกเว้นในบางกรณีเพราะในเมื่อการถือศีลอดเนี่ยไม่ใช่การทรมานตนแล้ว คนที่เขาตกอยู่ในสภาวะลำบาก เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าระหว่างเดินทางเนี่ย ก็ต้องได้รับการยกเว้น เพราะถ้าหากว่าศาสนาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือทำให้สุขภาพร่างกายทรุดโทรมใครที่ไหนมันจะปฏิบัติศาสนา ดังนั้นจึงมี ข้อยกเว้น ในสมัยก่อนนะครับพวกชาวยิวเวลาเขาถือศีลอดเนี่ยเวลาแขกเดินทางมาบ้านเนี่ยนะครับไปดูในคัมภีร์ไบเบิลเลย ในช่วงแห่งการถือศีลอดเนี่ยเมื่อแขกต่างถิ่นมาที่บ้าน ของชาวยิวที่กำลังถือศีลอดเนี่ยแขกก็ต้องปฏิบัติด้วยต้องถือศีลอดด้วย อันนี้มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล นะครับเพราะนั้นท่านนบีก็ปฏิรูปนะครับว่า ถ้าหาก ใครที่ป่วย นะครับ ก็ได้รับการยกเว้นจากการถือศีลอด เพราะการปฏิบัติศาสนานั้นจะต้องไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและจะต้องไม่ทำให้ร่างกายได้รับความทุกข์ทรมาน ไม่งั้นคนจะรังเกียจศาสนา นะครับแต่ว่าการป่วยไข้เนี่ย มีสองแบบก็คือว่าป่วยแล้วหายแล้วก็ป่วยถาวร ถ้าหากว่าป่วยแล้วหายเช่นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ นะครับวันนั้นไม่ต้องถือศีลอด หายแล้วจึงค่อยถือศีลอด เมื่อพ้นเดือนรอมฎอนไปแล้ววันไหนที่ขาดไปนับไป ไปถือชดใช้หลังจากพ้นเดือนรอมฎอนไปแล้วไปถือชดใช้ ถ้าหากว่าป่วยแล้วรักษาหาย แต่ถ้าหากว่าป่วยแล้วรักษาไม่หาย เช่นเป็นโรคกระเพาะต้องกินยา นะครับเป็นเบาหวานเป็นความดัน นะครับหมอบอกว่าต้องกินยาประจำนะไม่กินเป็นประจำแล้วเดี๋ยวอาการไข้จะขึ้นเจ็บป่วยหนักแล้วอาจจะ ถึงกับเสียชีวิตอันนี้ต้องรักษาชีวิตไว้ก่อนก็คือว่าไม่ต้องถือศิลอด แต่ว่าไปชดใช้ก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทดแทนโดยการที่เลี้ยงอาหารคนยากจน หนึ่งคนทุกวันที่ไม่ได้ถือศิลอดเป็นการทดแทนแต่นี้มีทางออกให้ บริจาคอาหารเลี้ยงคนจนหนึ่งคนทุกวันที่ไม่ได้ถือศิลอดในกรณีที่การเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นไม่สามารถจะรักษาให้หายได้ ครับสองคนที่เดินทาง ไม่ต้องถือศิลอด กลับมาแล้วนะครับก็มาถือชดใช้เอาหลังเดือนรอมฎอนวันที่ขาดไป หญิงที่มีครรภ์ นะครับก็ไม่ต้องถือศิลอด นะครับจะเลือกชดใช้เอา ภายหลังจากคลอดหรือว่าจะเลือกใช้วิธีการเลี้ยงอาหารทดแทนการไม่ได้ถือศีลอดก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกัน เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้น เด็กก็ไม่ต้องถือศิลอด ครับเด็กก็ไม่ต้องถือศิลอดอันนี้มี ข้อยกเว้นผู้หญิงที่มีประจำเดือนก็ไม่ต้องถือศิลอด นะครับเพราะช่วงการถือศิลอดเนี่ยถ้าหากว่ามีประจำเดือนแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเกิดอาการปวดท้องปวดท้องขึ้นมาร่างกายก็ไม่สะอาดด้วยเพราะนั้นก็ไม่ต้องถือ แต่ว่าเมื่อพ้นเดือนรอมฎอนไปแล้วต้องถือชดใช้ให้ครบวันที่ขาดไป อันนี้เป็นข้อยกเว้น นะครับที่มีขึ้นในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัด นะครับหลังจากที่ท่านได้มีการ ปฏิรูปแล้วนะครับให้การถือศีลอดเนี่ยมาอยู่ในเดือนรอมฎอนแทนที่จะไปถือศีลอดในวันที่สิบเดือนเจ็ดตามปฏิทินของชาวยิวให้มาถือศีลอดในเดือนรอมฎอน นี่คือการปฏิรูปนะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนของท่านนบีมูฮัมมัดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้เพราะการถือศีลอดเนี่ย มันเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องปฏิบัติ ไม่ใช่ไปให้นักบวชหรือให้พราหมณ์ให้โยคี นะครับเท่านั้นที่ถือศิลอดเพราะการถือศิลอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องปฏิบัติเพื่อทุกคนจะได้รับผลดีจากการถือศิลอดด้วยตัวเองเหมือนกับการกินนะครับการกินเป็นผลดีกับตัวเราเอง ถ้าเราจะให้แมวกินแทนหรือให้คนอื่นกินแทนเนี่ยถามว่าท้องเราอิ่มไหม เราต้องกินเองฉันใดก็ฉันนั้นการปฏิบัติศาสนกิจไม่ว่าการละหมาดหรือว่าการถือศีลอดเนี่ยมันเป็นผลดีต่อผู้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะได้รับพลานิสงส์หรือผลดีจากการปฏิบัติศาสนกิจโดยทั่วหน้ากันไม่ใช่เฉพาะพระเฉพาะสงฆ์นะครับหรือว่าเฉพาะนักบวชหรือว่าโยคีหรือว่าพราหมณ์เท่านั้นนะครับ